สวัสดีครับ ถ้าคุณครูนะครับอัดคลิปสอนแบบออนไลน์นะครับ แล้วไม่ต้องการจะเอาคลิปนั้นขึ้น YouTube นะครับ แล้วก็อยากเอาคลิปนั้นนะครับขึ้นไปที่ Google Site นะครับ เพื่อเอาไปไว้ในห้องเรียนออนไลน์ของคุณครูเลยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้คุณครูไปที่ Google Drive ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ห้องเรียนนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอของเราเข้ามาในห้องเรียนในโฟลเดอร์นี้ก่อนนะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวาอัปโหลดไฟล์นะครับ คลิกไปที่อัปโหลดไฟล์ครับ จากนั้นไปเลือกวิดีโอนะครับ คุณครูเก็บไว้ที่ไหนครับ คุณครูก็ไปที่วิดีโอนะครับ สมมติว่าผมจะเอาตัวอย่างวิดีโอสั้นๆนะครับ จะได้เห็นผลเร็วนะครับ เสร็จแล้วก็กด Open ครับ แล้วก็ให้อัปโหลดขึ้นมานะครับ แนะนำว่าวิดีโอควรจะเป็น MP4 นะครับ MP4 เรียบร้อยแล้วแค่นี้เองนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อคุณครูอัปโหลดคลิปวิดีโอเข้ามาใน Google Drive แบบนี้ในโฟลเดอร์แบบนี้ก็ให้ทำการแชร์นะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวาที่คลิปครับ ไปที่การรับลิงก์ครับ รับลิงก์เสร็จก็ต้องแชร์นะครับเป็นทุกคนที่มีลิงก์แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อแชร์เสร็จคุณครูก็จะได้ลิงก์ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่คัดลอกลิงก์ครับ แล้วก็กดปุ่มเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการแชร์คลิปของเรานะครับ เสร็จแล้วให้กลับมาที่ Google Site ครับ แล้วก็เลือกว่าจะเอาไปไว้ที่หน้าไหนนะครับ สมมุติว่าผมจะใช้หน้านี้กันแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาตรงจุดที่เราต้องการจะใส่คลิปวิดีโอนะครับ มันก็จะขึ้นวงกลมเมนูขึ้นมาแบบนี้ ให้เลือกเครื่องมือฝังหรือว่า Embed ตรงนี้นะครับ คลิกเลยครับ จากนั้นจะมี 2 แบบคือใช้ URL หรือฝังโค้ดนะครับ ในที่นี้ให้เราใช้เป็น URL นะครับ แล้วก็คลิกขวาวางลงไปครับ เนี่ยวางลิงก์ที่เรารับลิงก์มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็กดปุ่มแทรกได้เลยนะครับ กรณีที่คลิปของเรานะครับเป็นคลิปที่มีความยาวนะครับ ต้องรอนะฮะอัปโหลดขึ้นมาเนี่ยต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อให้ Google เนี่ยนะครับเขาทำการ render หรือว่าแปลงคลิปของเรานะครับ ให้สามารถคลิกดูได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับอาจจะยังไม่โชว์ตัวอย่างนะครับ ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ แต่มาแน่นอนยังไงก็ต้องมานะครับ เสร็จแล้วเราก็แทรกเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อแทรกเสร็จนะครับ เราก็มาปรับขนาดนะครับ ว่าต้องการจะให้คลิปวิดีโอของเราขนาดเท่าไหร่ อยู่ตำแหน่งไหนของหน้าจอนะครับ สามารถที่จะย่อขยายได้ครับเนี่ยเราจะให้นะครับกว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ก็ปรับได้นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ อยู่ในระหว่างการ render นะครับถ้า render เสร็จเนี่ย สัญลักษณ์นี้นะครับจะเป็นรูปของคลิปนะครับแล้วก็จะมีสามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางนะครับแต่ถ้ายังเป็นรูปนี้อยู่นะครับ มันเป็น ไม่ใช่ว่ามันจะดูไม่ได้นะครับดูได้นะครับแต่ยัง render ไม่เสร็จนะครับถามว่าถ้า run ทดสอบตอนนี้ดูได้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามา test <laughs> มาทดสอบกันเลยครับวิธีการนะครับมาตรงนี้ครับแสดงตัวอย่างครับ แสดงตัวอย่างนะครับ แล้วเราก็นะครับเลื่อนมาตรงคลิปนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิกตรงนี้ครับ เปิดหน้าต่างใหม่นะครับลองดูซินะครับมาไหมคลิปของเรานะครับ ยัง render ไม่เสร็จนะมาแล้วนะครับดูได้เลยตอนนี้นะครับเนี่ยเวลาเราคลิกนะครับคลิปของเราก็จะเล่นนะครับเวลานักเรียนที่คลิกนะครับเวลานักเรียนคลิกที่คลิปนี้นะครับมันจะเปิดแบบนี้เลยนะครับมันจะเปิดมาที่หน้านี้นะครับแล้วนักเรียนก็ run นะครับ run ตรงนี้ดูได้เลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ในหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับจะยังไม่โชว์รูปนะครับต้องรอให้มัน render ให้เสร็จนะครับอันนี้คุณครูอย่าใจร้อนและอย่าเพิ่งตกใจว่าเอ๊ะทำไมนะครับมันจะเล่นวิดีโอได้หรือไม่ได้แน่นอนนะครับถ้าทำตามขั้นตอนนี้นะครับ เวลาที่นักเรียนเขาคลิกนะครับดูวิดีโอปั๊บมันจะเปิดหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเขาก็คลิกเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะ run เป็นวิดีโอแบบนี้นะครับอันนี้คือวิธีการนะครับ อัปโหลดคลิปวิดีโอจากเครื่องนะครับโดยไม่ต้องเอาขึ้น YouTube นะครับ เป็นการเอาขึ้นมาที่ Google Drive แทนนะครับแล้วก็รับลิงก์นะครับแชร์ลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาลิงก์มาใส่ใน Google Site ของเราตามขั้นตอนที่คุณครูอภิวัฒน์แนะนำนะครับแล้วก็จะเป็นการโพสต์วิดีโอลงไปหรือว่าแทรกวิดีโอ ลงไปในเว็บไซต์ของเรานะครับได้สบายๆเลยนะครับโดยไม่ต้องอาศัย YouTube นั่นเองนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ